ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาย้ายกบนะครับย้ายกบชุดนี้นะครับ ขึ้นไป อนุบาลที่บ่อปูนนะครับเอาขึ้นไปฝึกกินอาหารตรงนั้นนะครับปกติตรงนี้ก็ให้กินอาหารได้แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะแล้วก็แออัดนะครับผมแล้วก็ควบคุมระดับน้ำลำบากนะครับเนี่ย นะครับก่อนอื่นก็คือเปิดน้ำเข้าบ่อก่อนนะครับปกติก็คือ ลูกกบที่หางหดนะครับก็จะเลี้ยงแบบน้ำน้อยนะครับแต่นี่ก็คือเปิดน้ำ นะครับมันจะได้สะดวกในการจับนะครับ นี่ก็ มันขึ้นเกาะตามแพอยู่นะครับก็เอาขึ้นไป ประมาณ 2-3 บ่อนะครับที่เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวค่อย วันหลังแล้วค่อยมาเอาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเปิดน้ำนะครับเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดน้ำเข้าบ่อนะครับ เพื่อให้กบมันมาเกาะตามขอบนะครับเนี่ยตาม ขอบมุ้งเขียวนะครับที่เตรียมไว้นะครับเดี๋ยวค่อยไล่กบลงจากแพนะครับให้มันไปอยู่ตามขอบนะครับเวลาช้อนตักมันก็จะได้เอาง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมบ่อก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย มาช้อนตักเอานะครับเดี๋ยวเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับไปเตรียมบ่อก่อนครับ ครับผมอันนี้เป็นบ่อที่เตรียมไว้นะครับผมเป็นบ่อปูนขนาด3x2 เมตรนะครับอันนี้ก็ใส่ แพยางนะครับแพยางปั๊มรองเท้านะครับแล้วก็ใส่ผักตบบ้างเล็กน้อยนะครับผมระดับน้ำก็ ใส่ไว้แล้วนะครับก็นิดเดียวนะครับนะฮะโซนโน้นก็ น่าจะระดับเอวกบนะครับตรงนี้ก็อาจจะสูงหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นที่ราดนะครับราดลงมานะครับเพราะว่าเวลาเอากบขึ้นมามันจะได้มีที่เกาะด้วยนะครับผมแล้วก็ระดับน้ำก็ไม่สูงเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปเอากบนะครับมา ฝึกกินอาหารในบ่อนี้นะครับผม ครับผมระดับน้ำก็น่าจะ โอเคแล้วนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้มาตักเอาแค่3บ่อนะครับที่จะขึ้นไปพักไว้นะครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาตักนะครับก็เพิ่มระดับน้ำให้กบมันลอยแบบนี้นะครับเวลาตักจะได้ตักง่ายนะครับบ่อแล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่นี้ฮะสวิงเนาะนะครับเอาไว้ตักแล้วก็ถังสีนะครับเนี่ยนะครับเอาไว้ใส่ นะครับ ถ้าน้ำเยอะนะครับเวลาเราเดินนะกบมันก็จะอยู่ตามขอบนะฮะ ตามขอบแบบนี้นะครับเวลาเราตักแล้วก็ตักง่ายนะครับช้อนเอาแบบนี้เลยนะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับเนี่ย ส่วนมากก็ไล่เขาเข้าตามขอบนะครับปกติก็จะเก็บพวก ผักตบนี้ออกก่อนเนาะนะครับแต่นี้เราเอาไม่เยอะนะครับเอาไม่เยอะเนาะ นะครับเดี๋ยวช้อนตักเอานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวค่อยคัดนะครับ นี่ครับได้ เยอะแล้วนะครับนะครับ อาจจะสะท้อนแสงนะครับอาจจะสะท้อนแสง นะครับ เดี๋ยว เทเลยนะครับ นะครับก็ได้แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวตักไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ กล้องสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตักไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ปกติก็เอาตามขอบนะครับเนี่ยจะได้ เร็วนะครับเนี่ย ตามขอบก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สายนี้สามารถเลือกขายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเทไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ได้ค่อนข้าง เยอะนะครับเดี๋ยว เดินตักเรื่อยๆนะครับเดินตักเรื่อยๆนะครับ ครับผมได้แล้วนะครับรอบแรก3ถังนะครับ นะครับก็เดี๋ยวต้องรีบเอาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยในบ่อที่เราเตรียมไว้กันนะครับเดี๋ยวเขา จะหนาแน่นเกินไปเนาะ นะครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยกันนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเอามาเทลงบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อย เข้าไปคัดแยกอีกครั้งนะครับเดี๋ยวมาอนุบาลก่อนนะครับ ก็จะมีตัวที่ ตายบ้างนะครับที่ตักมาเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเลือกออกนะครับ แล้ว ถังหนึ่งนะครับ ถังที่2นะครับ เดี๋ยวกระจายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขากระจายไปเองนะครับเดี๋ยวสักพัก นะครับปกติต้องเข้าไปเท ให้มันกระจายนะครับ นะครับปกติก็ต้องเข้าไปเทเขากระจายนะครับ นะฮะเดี๋ยวเขาขยับนะครับเดี๋ยวเขาขยับหาที่อยู่เขาเองนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็เดี๋ยวค่อยลดระดับน้ำนะครับ ก็ โอเคครับ2ถังนะครับเดี๋ยวอีกถังนึงนะครับเอาอีกถังนึง เดี๋ยวปล่อยอีกถังนะครับ ปกติก็ต้องขึ้นไปเทตรงที่ระดับน้ำตื้นๆนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับเพราะว่ากบเพิ่งตักขึ้นมาก็ถือว่า ยังแข็งแรงอยู่นะครับ เทออกให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บตัวที่มันตายออกนะครับเพราะว่าที่ช้อนตักมามันก็มีเห็นตายอยู่บ้างก็มี นะครับ ก็ค่อนข้าง หนาแน่นนะครับเนี่ยฟื้นหมดแล้วนะครับโซนนี้นะครับ เหลือตัวที่เอาลงใหม่นะครับเดี๋ยวเขาฟื้นเองเนาะ นะครับ พักไว้ สักพักนะครับ ก็เตรียมไว้อยู่3บ่อนะครับ3บ่อเนาะ นะครับก็เดี๋ยว เอามาลงนะครับบ่อละประมาณ 3-4 ถังก็ได้น่าจะได้นะครับ ตัวก็ค่อนข้างที่จะโตแล้วนะครับชุดนี้ นะครับ ก็อีกวัน2วันก็คงขายได้นะครับชุดนี้เนาะ นะครับก็เดี๋ยวไป จับกบมาลงอีกนะครับผม ผมก็ได้มีอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวรีบปล่อยนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับเดี๋ยวรีบปล่อยแล้วก็ต้องรีบปิดโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวปล่อยลงแล้วนะครับ มาเดี๋ยวไปปล่อยฝั่งโน้นผู้ดิด ไหนผู้ดิดสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ไป ตัวนี้ปล่อยโอเคแล้วนะครับผมปริมาณก็ค่อนข้างที่จะแออัดนะครับ เดี๋ยวต้องรีบนะครับเพราะว่า ฝนลงมาแล้วนะครับ บ่อนี้ก็ปล่อยลงไปแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นลูกอ๊อดนะครับ อากาศร้อนนะครับเกิดฟองเนาะ นะครับมา เดี๋ยวต้องรีบนะครับกล้องอาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยนะครับ ทำด้วยความเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวไปลงบ่อนี้อีกนะครับ เดี๋ยวลงบ่อนี้นะครับ
กบบ่อนี้ก็คือตัวละ1
แล้ว
บาท
เดี๋ยวเทลงเลยนะครับผม
ตัวละ1 บาท
ก็ครับผมก็หาที่เกาะนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปเก็บตัวที่มันตายเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวอนุบาลนะครับเขาจะกินอาหารอยู่ประมาณ 3-4 วันแล้วก็ค่อยจำหน่ายได้นะครับชุดนี้นะครับก็เป็นตัวละบาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ขายเลยก็ตัวละ80 ตังค์ก็น่าจะได้นะครับแต่ว่าผม เก็บไว้ขายตัวละบาทเนาะนะครับก็เดี๋ยวลงไปเก็บ นะครับตัวที่มันตายนะครับที่ปนมานะครับผมก็ต้องมีพยางเดี๋ยวหาพวกผักปอดมาเสริมนะครับบางบ่อนะครับผมเดี๋ยวค่อยหาผักปอดมาเสริมเนาะ นะครับ
อันนี้กินอาหาร
บ่อนี้ก็ คัดขายแล้วนะครับ ผมอันนี้มีแต่ใบมะขามนะครับ เต็มเลยนะครับเพราะฝนแรงมากนะครับลมแรงลมแรงนะครับ
แล้วก็
ฝนยังไม่ตก
โคตรใหญ่
ผู้ดิษอันนี้ก็มีแต่ใบมะขามนะครับในบ่อลูกอ๊อดนะครับ นะครับ เต็มเลยนะครับ บ่อนี้ก็ เดี๋ยว คัดไปแล้วนะครับ คัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อย เติมน้ำแล้วก็ให้อาหารนะครับคัดไปไว้ในท่อซีเมนต์เพื่อเตรียมขายแล้วนะครับ ผม
อันนี้
ครับผมผู้ดิษ
อาหารกบเบอร์หนึ่ง
กินอาหารเบอร์หนึ่งแล้วผู้ดิษลมแรงมากใช่ไหม เหมือนฝนจะตกเลยไปเดี๋ยวฝากช่องหน่อยครับ
แรงมาก วิศวกรชาวนาครับ
ฝากกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด
โอ้โหลมมาแรงมากลมแรงมาก
กระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้มีโอกาสมาจับกบนะครับจากบ่อดินขึ้นมาอนุบาลในบ่อปูนนะครับแต่ว่าลมแรงมากนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายผู้ดิษ บ๊ายบาย